อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง ยามแลงๆของวันพุธที่ 15 มกราคม 2568 แล้วนะครับ หม่องที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือเป็นพื้นที่ป่าชุมชน ของบ้านตาตา ตำบลโพธิ์กระสัง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งป่าชุมชนหม่องนี้มีจำนวน 47 ไร่ฮอด 48 ไร่ 10 ฮอด 15 ปีก่อนหน้านี้ นาข้างๆเพิ่นขอใช้พื้นที่ หม่องนี้ในพื้นที่ป่าชุมชนนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ไทบ้านเองก็เลย ขอใส่ขอคืนพื้นที่นะครับ ให้เป็น เพราะมันเป็นพื้นที่ป่าชุมชนเนาะ ก็หลังจากนั้นมาก็มีการร่วมกลุ่มกันของเด็กเยาวชนในพื้นที่ของบ้านตาตาเองนะครับ ก็ได้มาโฮมกันทั้งภาคเครือข่ายต่างๆ ทั้งราชภัฏศรีสะเกษ ทั้งคณะสงฆ์ทั้งในพื้นที่สถานศึกษาอย่างต่างๆ ก็มาซอยกันปลูกกกไม้นะครับ ซึ่งข้างหลังหม่องนี้นะครับ ตอนนี้กกไม้มีแต่กกไม้ท่วมหัวหมดแล้วนะครับ ใหญ่ขึ้น แล้วก็ฮก ถือว่าเป็นป่าชุมชน ได้ ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ แต่ในขณะเดียวกันจากพื้นที่ 47 ฮอด 48 ไร่ที่ผมยืนอยู่หม่องนี้เนี่ย มันยังบ่ทันได้เต็มทั้งพื้นที่ทั้งหมดนะครับ มันสิเหลืออยู่ประมาณอีกประมาณจัก น่าจะประมาณบ่ฮอด 10 ไร่แล้วนะครับ อยู่ทางพุ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าสิได้มีการต่อยอดออกไปให้พื้นที่ป่าชุมชนเป็นป่าอีหลี ให้มันเต็มตามที่บริเวณที่เฮามีอยู่ทั้งหมดนี่นะครับ เพราะว่าก็หวังว่าใน อนาคตอันไกลนี่สิได้เต็มพื้นที่ เพราะว่าหม่องที่ปลูกมา 10 ปี โดยประมาณนะครับ 10 กว่าปีเนี่ย ก็กกไม้ข้างหลังนี่ก็สิใหญ่ขึ้นแฮงแล้วนะครับ ใหญ่ขึ้นหลายแล้วนะครับ ก็มีทั้งกกไม้กก ทั้งใหญ่ทั้งน้อยนะครับ แล้วก็หลากหลายชนิดนำ นี่คือบรรยากาศในช่วงมื้อนี้นะครับ เก็บภาพมาให้เบิ่งให้ชมกันว่าป่าชุมชนเฮาเป็นจั่งใดนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันที่ผมมาเนี่ย ผมก็สิได้ พบพ้อกับ น้าผู้หนึ่งนะครับ เพิ่นมาใช้ เอาประโยชน์จากป่าชุมชนเฮานี่นะครับ เอาไปใช้ประโยชน์ของเพิ่นนำ เป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งภาพ
คนเขาก็รู้แต่เขาไม่ทำนะ แต่ผมชอบไง ชอบมาก ของแท้ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เรียบร้อย
ได้กี่กระสอบแล้วนี่
ผมเอาเป็นประจำ ตอนค่ำก็เราสองสามกระสอบ ตอนเช้าก็สองสามกระสอบ ทุกวัน
ได้ออกกำลังกายด้วยเนาะ
ใช่ ไปตอนเย็นก็ไปกินข้าวนอนโอ้สบาย
ได้ออกกำลังกายได้แรง
อยู่ใช้ไง
ตัวนี้ไม่ต้องใช้เคมีอะไรเลย
ไม่ต้อง มาดูสวนผมนี่ เลย ไม่มีใครรู้หรอก ไม่ต้องไปซื้อนั่นนะ
ถึงรู้เขาก็ไม่นี่เนาะ
พวกเขาที่เขาไปซื้อไอ้ ปุ๋ยถุงปลูกต้นไม้เนาะ โอ้ยถุงละ25 บาทไม่ต้องไปซื้อนี่เยอะแยะ
บ้านเรามีพร้อม ธรรมชาติมีให้แล้ว
เนี่ยแค่นี้ก็คุณปลูกคะน้ากินนี่นี่ แค่นี้ ลองเอาผักกาดลองไปปลูกดิ สัก 3-4 ต้นอ่ะ โอ้กินไม่ไหวไม่ไหว
ได้ของแท้
หนึ่งสองสาม ช่วงนี้เก็บใบไม้ มากเลย